ตัดขาดสามี จำใจหอบลูกออกมา ครั้งแรก อุ้ม ลักขณาเปิดใจทั้งน้ำตา ความจริงอีกด้านหลังหย่าขาดกับสามี สำหรับ อุ้ม ลักขณา นักแสดงสาวหน้าสวยหุ่นเป๊ะแซ่บไม่เคยเปลี่ยน แต่ล่าสุดอย่างที่ทุกคนได้ทราบถึงสถานะของเธอ ตอนนี้สถานะหัวใจของเธอโสดเต็มตัวแล้วเพราะได้เลิกราและตัดสินใจหย่าขาดกับอดีตสามีอย่างบอยกฤษณะ หลังคบกันมา เจ็ด ปี ได้ย้ายออกจากบ้านสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอได้มาเปิดใจในเรื่องนี้ในรายการ Woody เอฟ เอ็ม เมื่อถามว่าทุกอย่างดีเสมอ ทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราโตขึ้น อุ้มได้เผยว่า ทำให้เราเรียนรู้เลยพี่ ว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืน และสิ่งที่ได้เรียนรู้คืออะไรบ้างอุ้มได้ตอบว่าคือเราฝากชีวิตไว้กับเขาไงคะ แล้วคิดว่าอุ้มทิ้งทุกอย่างเลยนะ ทิ้งตั้งแต่ทำงานวงการเพื่อเขาคนเดียว เหมือนตัดโอกาสตัวเองไปด้วย แต่แฮปปี้นะ เพราะเรามีลูก เรารู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยเนอะ ทุกคนจะมาบอกกับอุ้มตลอดว่า เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ที่มีผู้ชายที่ดูแลเราดีมาก แต่ก็มีเรื่องราวมากมาย ที่เราพยายามปรับตัวกันเยอะแต่พอสุดท้ายมาเจอเรื่องที่ทำให้เราเหมือนตกมาจากสวรรค์ เพราะคิดว่าเขาคือคนสุดท้ายในชีวิตเราแล้ว แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่ฝันเอาไว้ มันผ่านไปแล้ว เข้าใจว่าน้ำตาที่มันออกมา เพราะว่าโมเมนต์ตอนนั้นที่เราไปกราบ มันคือภาพที่สมบูรณ์แบบ เป็นกำลังใจให้อุ้ม ลักขณาด้วย